สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับสำหรับ ใช้ชั่งตวงวัดนะครับ ไม่ได้เป็นตาชั่งนะครับ แต่เป็นอุปกรณ์ที่จะเอามาวัดความเที่ยงตรงของตาชั่งนะครับ เพราะว่าการทำเบเกอรี่นะครับ ความสำคัญอย่างหนึ่งในการ ชั่งตวงวัด ความเที่ยงตรงของตาชั่งนั้นสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราชั่งผิดแม้แต่นิดเดียว สูตรก็อาจจะเพี้ยนได้นะครับ รวมถึงว่าถ้ามันผิดไปเยอะก็แน่นอน ขนมที่ทำออกมาก็อาจจะไม่อร่อยได้นะครับ ก็ได้สั่งตัวนี้มาจาก Lazada นะฮะเรามาดูกันข้างในนะครับ เป็นของส่งมาจากต่างประเทศ อุปกรณ์จะเป็นแบบไหนนะ อ่ะเดี๋ยวเราแกะดูกัน จะมาในลักษณะ บรรจุภัณฑ์แบบนี้นะครับ เป็นหลอดเล็กๆนะครับ ไม่ได้เขียนระบุน้ำหนักข้างนอกนะครับ แต่ว่าเขาจะเขียนไว้ข้างใน นี่คือหน้าตาของลูกเหล็กนะครับ เป็นเหมือนลักษณะลูกตุ้มลูกเหล็กนะฮะ เขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งร้อยกรัมนะ ก็จะเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุด ไม่ได้เป็นกล่องสิเป็น เป็นกระปุกอย่างเงี้ยเล็กๆอ่าต่อมาเรามาดูตัวต่อไป ห้าสิบกรัมนะเขียนไว้ข้างบน ก็จะแยกออกมาไว้ก่อน เขาก็ห่อค่อนข้างดีนะฮะ ข้างในจะมีโฟมบุ ไว้นิดนึงตัวนี้ คือเราจำเป็นควรจะมีไว้เพื่อเราจะวัดความเที่ยงตรงของตัวตาชั่งเรานี่แหละ รายละเอียดเล็กน้อยก็อาจจะทำให้อาหารตัวขนมเองออกมาดีเนาะ อันนี้สิบกรัมนี่นะฮะ อันนี้ตัวสุดท้ายน้องเล็กจิ๋วสุดนะครับ ได้ถึงกี่กรัมเนี่ย ห้านะครับห้ากรัมดูยากนิดนึงนะ ตัวเลขเขาจะเล็กจิ๋วเลยเพราะเขาก็เล็กอยู่ถ้าเทียบกับมือนะฮะ สังเกตดู อ่าเรามาดูว่า ถ้าตาชั่งเราเที่ยงตรงนะครับ เราก็จะเห็นว่า น้ำหนักก็จะอยู่ตามนี้แหละ อ่า นี่เนาะ นี่คือหน้าตาชั่งนะ เรากดดูนะครับ น้ำหนักให้เปลี่ยนเป็นกรัมก่อนนะครับ เอาแบตโลแล้วก็ไม่โลลึดหรือหมดไปเลย อ่า ได้ปะ อ่า อันนี้หนึ่งร้อยลองดูนะ นี่ครับร้อยกรัม อ้าวเก้าสิบเก้าละหรือเกี่ยวกับแบตหรือเปล่า ตายไปแล้วครับตัวนี้ แบตได้เดี๋ยวลองดูตัวนี้อ่ะ ใช้ตัวนี้แทน นี่นะครับขึ้นศูนย์ศูนย์ศูนย์ ร้อยกรัม หนึ่งร้อยนะครับ เห็นไหมเลขหนึ่งร้อยชัดเจนอยู่เนาะ เอาไป อ่าหนึ่งร้อยพอมือไปโดนนะฮะ เอาไปมุมอื่นขยับไปด้านนี้ หนึ่งร้อยอ่ะขยับมาด้านนี้ ก็ยังหนึ่งร้อยอยู่นะครับอ่ะต่อไปเราดูตัวที่ห้าสิบบ้าง นี่เราห้าสิบ นี่ห้าสิบนะครับขยับมาด้านนี้ ห้าสิบนะครับ กดลงนิดหน่อยมันก็จะหนักอ่า ห้าสิบนี่กลับมาห้าสิบละ ทุกจุดก็จะเท่าๆกันว่าห้าสิบเนาะอ่า ต่อไปมาดูตัวที่สิบกรัม นี่นะครับสิบกรัมตัวนิดเดียว นี่สิบกรัมไปจุดอื่น ก็ยังสิบกรัมอยู่ยกขึ้นมาเปลี่ยนจุด สิบกรัมนะครับตัวนี้ตัวจิ๋วๆนิดเดียวเองนะ เอาไว้ชั่งนะครับบางทีเราชั่งแป้งเราต้องใช้แค่ประมาณสิบกรัมหรือผงโกโก้อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราเห็นว่าเออแต่ชั่งเรายังตรงอยู่นะครับ อันนี้ห้ากรัมเนาะ ห้านะครับตัวจิ๋วมาก เอาไว้จุดไหนก็จะยังเป็นเลขห้าอยู่ อ่า ถ้ารวมกันร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบห้าอ่าลองดูสิ หนึ่งร้อย ห้าสิบ บวกอีกสิบห้าก็จะเป็นร้อยหกสิบห้า เป๊ะไหม เป๊ะเลยอ่าคราวนี้ตัวนี้ เรามาดูกันตัวที่เขียนว่าเสียนะครับตัวนี้ ก็คือว่า ก็คือว่าตัวนี้เขา จะมีปัญหาก็คือตัวที่ค้ำไว้ตรงนี้หักไป นะตัวค้ำไว้ตรงนี้หักก็เลยจะทำให้ น้ำหนักอาจจะไม่เที่ยงได้เรามาดูกันว่าเขายังได้อยู่ไหม แป๊บหนึ่งนะ เอาถ่านออกแล้วแน่เลย อ๋อยังไม่เอาออก อ่า อ่ะนี่นะ ตัวร้อยล่ะ เนี่ยมันก็จะได้เหลือเก้าสิบสี่นี่คือตาชั่งเสียแน่นอน อ่ะอันนี้มัน เหลือสามสิบสองด้วยซ้ำเพราะว่าตัวค้ำมันหายไปเนาะ อ่ะแบตหมดอีกต่างหากเสียไปแล้วเสียไปเลยโอเคก็สรุปให้เห็นว่า ถ้าเรามีตัวนี้นะครับเวลาเราชั่งแม้แต่ จำนวนเล็กๆน้อยๆอย่างสิบห้ากรัมอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วตาชั่งเรายังคงตรงอยู่นะครับ ลองซื้อหามาแล้วก็มาตั้งไว้ที่บ้านสักสองสามตัวก็ได้อาจจะไม่ได้เอาน้ำหนักนี้ก็ได้มันอาจจะมี ยี่สิบกรัม สิบห้ากรัมสามสิบกรัมอะไรเงี้ยเราเอาส่วนที่มันต่างจากตรงนี้ก็ได้แต่โดยหลักๆถ้าอยากจะให้มีก็ เอาสักหนึ่งร้อยกับห้ากรัมก็ได้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออตาชั่งเรายังดีอยู่นะนะครับประมาณนี้ โอเคแล้วพบกันใหม่สำหรับการรีวิวต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ